ภาพยนตร์ Gundam War in the Pocket เนี่ยผลิตโดยบริษัท Sunrise นะครับ มีทั้งหมด หก ตอนด้วยกัน โดยที่ถูกทำมาในรูปแบบของ Original Video Animation สมัยก่อนก็คือการออกมาเป็นม้วนๆวิดีโอ วี เอช เอส นะครับ พอมาในยุคหลังเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นแผ่น ดี วี ดี แล้วก็มีการมัดรวม หก ตอนขายอัดมาในตอนเดียวในแผ่นเดียวก็มีนะครับ โดยตอนช่วงที่มีการออกอากาศเนี่ยมันจะเป็นในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ กันดั้มภาคนี้กำกับโดยฟูมิฮิโกะ ทาคายามะนะครับสำหรับคนที่ออกแบบตัวละครภายในเรื่องเนี่ยก็ออกแบบโดยฮารุฮิโกะ มิกิโมโตะนะครับ ถ้าเราดูลายเส้นเนี่ยเราจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่าเป็นคนที่ออกแบบตัวละครให้กับการ์ตูนมาครอสเช่นเดียวกันนะครับ ก็ในส่วนของ Mobile Suit เนี่ยก็ได้มีการนำรายละเอียดดีไซน์ที่ออกแบบโดยคุณคุนิโอะโอกาวาระนะครับ แล้วก็ redesign ใหม่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาโดยผู้ออกแบบอีกคนก็คือคุณยูทากะ อิจิบุจินะครับทำให้ Gundam War in the Pocket เนี่ยได้รับความนิยมจากคนดูค่อนข้างเยอะนะครับ ด้วยรายละเอียดของเรื่องราวที่เข้มข้น มีดราม่าหน่วงอารมณ์นะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยสวยงาม ภาพสวย ดีไซน์ mechanic หุ่นยนต์ Mobile Suit ต่างๆเนี่ยถือได้ว่าจัดจ้านมากนะครับ